กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี เสนอ เกษตรอุดร ออนทัวร์
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการอุดรออนทัวร์ดิฉันนางสาวกัญจนพร ไชยวุฒิค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ วันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปพบกับพ่ออุทัยนะคะที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ ในการผลิตอ้อยได้ถึง 10 กว่าตอ ไปดูกันเลยค่ะ
การปลูกอ้อยไว้ตอ คือการปลูกอ้อยเพียงครั้งเดียว แต่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้หลายครั้ง โดยไม่ต้องลงทุนใหม่ทุกปี
นี่เราก็อยู่กับคุณพ่อแล้วนะคะ อยากให้คุณพ่อแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ คุณอุทัยพลศิริครับ เป็นชาวเกษตรกรที่บ้านดงสำราญชัย ตำบลหนองแสง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานีครับ ก็ทำ ส่วนมากจะเป็นทำไร่อ้อยนะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นอกจากอ้อยนี่คุณพ่อปลูกอะไรมาบ้างคะ
อ๋อที่ผมปลูกนะครับ จะเป็น ยางพาราครับ ยางพารามันสำปะหลัง แล้วก็ปลูกกล้วยครับ ปลูกกล้วยแล้วก็เลี้ยงปลาครับ เลี้ยงปลาก็ส่วนหนึ่ง ตั้งแต่ถ้าย้อนเรื่องอดีตครับ ก็เป็นพนักงาน เป็นทั้งผู้จัดการ
อ๋อแต่ก่อน
ทำจัดภูมิทัศน์จัดสวนแล้วก็ปลูกไม้ผลนะครับ
ค่ะ
อยู่ตรงนั้นอยู่ที่ แรก ๆ อยู่ที่ 15 ปี
โอ้
ต่อมาพักหลังมาก็อยู่ได้อีก 4 ปี รอบที่ 3 ปี รอบที่ 4 ก็ปีครึ่งเพราะว่าใจเรามันจะออกมาทำของตัวเองครับกิจการของตัวเอง
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีผู้จัดทำให้ทั้งสวนยางพาราทั้งไร่อ้อย ทั้งไร่มัน ทั้งที่ผมว่านะพักหลังมาผมเริ่มที่จะสนใจเรื่องของ ไม้ผลครับ
อืมแต่ตอนนี้หลักๆก็จะมีอ้อย
ครับหลักทำอ้อยครับ หลักใหญ่คือทำให้เรามั่งมีสีสุขทำอะไร ได้เนี่ยครับ ซื้อมีปัจจัยมีรถมีบ้านมีอะไรจะเป็นอ้อย
เป็นนายของตัวเอง
นะ ครับครับเป็น ของตัวเองเลยนะครับ
อ้อยที่คุณพ่อปลูกนี่คุณพ่อไว้ตอได้กี่รุ่นแล้วคะ
อ๋อณปัจจุบันนะครับตรงถึงปี 66 นะครับ ไว้ตอได้อยู่ที่ 15 ตอถัดไปก็จะเอาเป็นตอที่ 16 นะครับ อาจจะมีเป็นบางแปลงนะครับไม่เท่าทุกแปลงนะครับ มันอยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์จากการดูแลรักษาแล้วเอาใจใส่นะครับ ที่เราทำปั๊บมันจะเป็นลักษณะช่วงนี้นะครับ ที่แถวอุดรเนี่ยแถวโซนของผมนี่ครับแถวอำเภอหนองแสงนี่เราทำอ้อยนี่ครับ ส่วนมาก ก็จะได้ไม่เกินเอาสูงสุดเลยไม่เกิน3
ค่ะ
ตอ นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ผมทำตอนนี้นะครับมันจะมีอยู่แปลงหนึ่งทำได้อยู่ที่
อืมแต่คุณพ่อได้ ค่ะ
16 ตอตอที่16
โอ
ปีนี้ครั้บที่15ก็เอาผลผลิตไปแล้วนะครับเก็บไปแล้วครับเก็บเกี่ยวไปแล้วเข้าโรงงานไปแล้วสำหรับปีนี้ก็เป็น
ค่ะ
ตอที่
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ <chuckles> คุณพ่อมีเทคนิคยังไงคะถึงผลิตอ้อยได้ถึง15-16
16ครับ เข้า ปี
ตออย่างเงี้ยค่ะ ต่อ
โอ้ขั้นตอนแรกเลยนะครับคือด้วยใจ
ค่ะ
เราด้วยใจคือใจรักเลยละครับที่เราจะทำอ้อย
ใช้รัก <chuckles> ค่ะ
แรกๆคือเราลักษณะว่าเราสภาพดินของเรา
ค่ะ
คือความอุดมสมบูรณ์ของแต่ละแปลงมันจะไม่เหมือนกันนะครับคือเราจะไม่ได้ทุกแปลงว่าได้ถึง16 ตอ 17 ตอมันจะไม่เหมือนกันมันจะลดหลั่นกันไปตามสภาพพื้นที่ดินแต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเลือกว่า1พันอ้อย
ค่ะ อืมคุณพ่อใช้พันธุ์อะไรคะ
พันอ้อยต้องดี ปราศจากโรคคือพันธุ์ขอนแก่น3ครับ
ขอนแก่น 3 ค่ะ
ขอนแก่น3 จะเน้นขอนแก่น3คือ ต่อต้านโรคใบขาวได้ดี
อืมค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งคือลักษณะว่า แมลงจะไม่ค่อยรบกวนเขาเท่าไหร่
ค่ะ
หลังจากที่ใช้พันธุ์อื่นมา KK 8892 แล้วก็ สารพัดพันธุ์ฟิลิปปินส์ผมก็เคยใช้มา
ค่ะ
อ้อย38ก็เคยใช้มาอ้อยที่เรียกว่า อ้อย F ก็เคยใช้แต่
อืมค่ะ
ผลตอบรับ น่าจะดี ตอบโจทย์ที่สุดก็คือขอนแก่น 3นะครับขอนแก่น3คือลักษณะเราเลือก
ขอนแก่น 3
ในแปลงเลยครับแปลงที่เราจะเอามาทำพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
หนึ่งห้ามขาวเด็ดขาด เราเลือก
ค่ะค่ะ
ให้คนตัดหรือผมเนี่ยครับที่ตัดเองปุ๊บเราเลือกว่ายอดไม่ตาย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ขาว ก็ในที่ขาวหรือนี่เราไม่ต้องเอา
ค่ะ ค่ะ
มาทำเป็นท่อนพันธุ์และอายุของท่อนพันธุ์ครับจะไม่ได้แก่จัด นะครับ
อืมค่ะ
คือลักษณะว่าปุ๊บ อย่าให้เกิน 12 เดือน
ค่ะ
นะอย่าให้เกิน12 เดือนคือเราเริ่มปลูกตุลาแล้วก็มาเวียนรอบช่วงประมาณตุลาถ้าเลยไป15-16 เดือนมันจะแก่ตรงบริเวณที่เขาเรียกว่าที่โคนขึ้นมาปุ๊บมันจะแก่อัตราการงอกมันจะน้อยครับมันจะเป็นลักษณะนั้นครับ
ค่ะ อืม แต่อันนี้คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเอามาทำพันธุ์
ใช่ครับ คือดินที่เราเตรียมครับเราก็ต้องมีการนี่แหละครับขั้นตอนการเตรียมดินนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องไถเขาเรียกว่าไถบุกเบิกไถให้ลึกไถให้ลึก
ไถ อ๋อไถให้ลึกค่ะ
ประมาณไถ2 รอบนะครับไถ2 รอบหลังจากนั้นเราก็ใช้เขาเรียกว่าผานพรวนนะครับผานพรวน
ค่ะ
พรวนดีหน่อยดินละเอียดดีไหมไม่ละเอียดดีหน่อยแล้วก็ใช้รอบที่4เขาเรียกว่าจอบหมุน
อืม
หลังจากนั้นเราก็ใช้เครื่องปลูกนะครับเครื่องปลูกแบบชนิดที่ว่าเครื่องหยอดคู่ เครื่องหยอดคู่ใช่
ยอด ค่ะ
เครื่องหยอดคู่ระยะห่างผมจะเน้นห่างอยู่ที่ประมาณ 1.20 เมตร
เมตร 20
นะครับ ใช่ครับ
ต้นอ๋อ
ใช่ครับ1.20 เมตร
โอเคค่ะ
ที่ปลูกปุ๊บ
ค่ะ
วางท่อนพันธุ์แล้วก็ เข้าหยอด
แล้วการบำรุงดินของคุณพ่อนี่คุณพ่อได้ใส่อะไรไปบ้างอะคะ
โอ้ผมจะเน้นชนิดว่าน้อยนักน้อยหนาผมจะไม่ค่อยจุดใบนะครับ นอกจากว่ามันจะเกิดโรค
ค่ะ อ๋อ
คือสาเหตุที่โรคใบขาวหนึ่งละสอง โรคหนอนและแมลงเทียบที่เจาะกินลำต้นกินใบนะครับ กินยอด สาเหตุที่ผมจุดอย่างนั้นเพื่อตัดวงจรของตัวหนอนนี่ครับของตัวหนอน
อ๋อ
เพราะว่า
ค่ะ
คนงานคนที่เขาตัดปุ๊บ เขาจะตัด ตรงบริเวณยอดที่ไม่สุด พอไม่สุดปุ๊บหนอนมันจะอยู่ตรงด้านยอด แล้วก็สะสมอยู่ที่แปลงของเรา
ค่ะ
ตามที่ผมสังเกตตามที่ผมดูวิเคราะห์ดูครับ ฉะนั้นบางแปลงผมจุดบางแปลงผมจะน้อยน้อยนักน้อยหนาผมจะไม่ได้ค่อยจุดเลยครับ จุดอ้อย นะครับ จุดใบอ้อย อย่างแปลง ที่ผมปล่อยไว้ว่าผมไม่เอาตอแล้วผมจะปล่อยไว้เลย เพื่อให้มันเป็นปุ๋ยย่อยสลายเป็นปุ๋ยเพราะผมเปรียบเทียบได้เลยว่า
อืม
แต่ละแปลงแปลงไหนที่ผมไม่ได้จุดใบอ้อยเนี่ยปุ๊บแปลงนั้นหลังจากฤดูถัดไปเราจะมาปลูกต่อ
ค่ะ ได้ผลผลิต
มันจะอ้อยมันจะงามขึ้นเร็ว
ค่ะ
แล้วก็แตกหน่อเร็ว
ค่ะ
เจริญเติบโตเร็ว เป็นลักษณะอย่างนี้
อืม
คือที่เราจะปลูกเนี่ยครับ ผมจะเน้น อยู่อย่างหนึ่งว่า ทำยังไง ดินมันถึงจะอุดมสมบูรณ์
ใช่ค่ะ
ถ้าดินอุดมสมบูรณ์ปุ๊บเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว
ค่ะ
มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น
ค่ะ
คือขั้นตอนที่ผมทำตอนนี้ปุ๊บเนี่ย ดินสภาพแรกๆที่ได้16ตอเนี่ย ดินมันยังความอุดมสมบูรณ์ยังดีอยู่ เรายังไม่ได้หาปุ๋ยคอกไม่อะไรมาใส่
อืม
ระยะถัดมา ปีที่7ที่8ที่9ผมเริ่มเอาปุ๋ยคอกมาใส่
อืม
ต้องโรยใส่ช่วงที่เราจะ หลังจากเราตัดเสร็จแล้วปุ๊บเราโรยใส่ปุ๊บเราก็อาศัยว่าเขาเรียกว่า ripper หรือเขาเรียกว่าผาน
ค่ะ
ที่เป็น เขาเรียกว่าคาดนะครับ คาดแล้วคาดให้ดินร่วนซุยแล้วก็ กลบกับปุ๋ยคอกลงไป
อืมผสมกันเข้าไป
หลังจากนั้น ใช่
ค่ะ
ครับที่ผสมกันเข้าไป
ค่ะ
ให้มันปรับสภาพดินและให้มันมีความอุดมสมบูรณ์คืนมาระหว่างที่เราเก็บเกี่ยวมันไปแล้ว มันก็คงจะเอาปุ๋ยไปหมดแล้วล่ะครับ
ใช่แล้วเราก็บำรุงอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
เพราะว่ามัน ใช่ครับใช่เพราะว่ามันหลายปีนัก
ก็เหมือนคนเราใช่ไหมคะว่าต้องมีการบำรุง
ใช่ครับ ใช่ใช่เทียบง่ายๆคือ แม่ลูกอ่อน
ค่ะ
ถ้าคลอดลูกปุ๊บ อาหารการกินไม่อุดมสมบูรณ์กินข้าวกับเกลือก็จบไปเลยแล้วครับ เหมือนกับไม่ต่างกันกับคนกับพืช
ใช่ค่ะ
และสัตว์นะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการให้น้ำอะค่ะคุณพ่อ
โอ้ให้น้ำเลยครับ ผมให้น้ำแบบธรรมชาติครับ ผมไม่ได้เอาน้ำมาลดมาราด
อ๋อค่ะ
เพราะว่าน้ำผมมันน้อยณปัจจุบันที่ผมปลูกนะณช่วงนี้นะครับ
อืม
ช่วงเดือนมีนานะครับ
ค่ะ
ผมหวังผลเพื่อที่จะเอาส่วนนี้ไปทำพันธุ์
อ๋อจะเอาไว้ทำพันธุ์โดยเฉพาะ
เราต้องอาศัยใช่เราต้องอาศัยแหล่งน้ำที่เราขุดสระเก็บ
ค่ะ ค่ะ
กักเก็บไว้
ค่ะ
สูบขึ้นมาปุ๊บ ยกล่องวางท่อนสับสับสับปุ๊บก็ ราดน้ำแล้วก็โรยปุ๋ย แล้วก็
อืม
อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับ คือต้องหา ยามากำจัดปลวกช่วงหน้านี้ครับหน้าช่วงที่เราปลูกมีนานะครับมีนาเมษาเพราะว่าปลวกมันจะแรงมันจะไปแทะกินท่อนพันธุ์เราหมดก่อนมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น
ค่ะ อ๋อ
เราถึงมาหลังจากทำ พ่นยานี่ก็ต้องอาศัย สารเคมีบ้างถ้ามันเกษตรกรไปไม่รอด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าปลูกแล้วลงทุนเยอะๆมันไม่เกิดก็จบเลย จะเป็นลักษณะนี้ครับถ้าเราจะใส่ปุ๋ยเคมีเราต้องใส่นะครับ
ค่ะ
เรามีปุ๋ยคอกใส่แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องใส่ปุ๋ยเคมีสูตรก็ต่ำๆก็ได้สูตร ช่วงแรก ช่วงมีดินมีความชื้นนะครับ
ค่ะ
คือเราก็ฝังปุ๋ยเขาเรียกว่าฝังปุ๋ยก็สูตร 16-88 ก็ได้ หลังจากนั้นปุ๊บช่วงประมาณ กันยาหรือสิงหาเรามาใส่อีกรอบสอง
ค่ะ อืม
ใส่รอบสองแล้วเราก็อาศัยเน้นที่ปุ๋ยสูตรที่21 4 21นะครับ
ค่ะ
ก็กระสอบมันก็ประมาณสัก ไม่เกิน 1,200 1,300 นี่นะครับเพราะว่าผมเน้นเอาปุ๋ยของโรงงานมาแต่ง
ค่ะ
มาเพื่อให้ได้ความหวานเพื่อให้ได้ลำโตเพิ่มผลผลิตตรงนั้น คือช่วงแรกที่เราว่าใส่ 16-88 เนี่ยเราอาศัยว่า เขียวแตกกอแค่นั้นครับ
ค่ะ
ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ที่ผมทำมา คือ ล่าสุดคงจะ พอแล้ว เอาแค่16 ต่อ
แต่จริงๆก็ได้อีกมากกว่า16แต่ว่าพอไว้แค่นี้
มันพอแค่นี้ก็ขึ้นโคนอีกอย่างหนึ่งคือคนงานตัด
<chuckles> อ๋อค่ะ
เขาก็บ่นมันลำมันเยอะ พอลำมันเยอะมันขึ้นโคนมันแตกกอเยอะลำมันเยอะมัน
ค่ะ
ลำน้อย แต่ถ้าว่าเราลงทุนไปปุ๊บมันคุ้มไหมสุดคุ้ม เพราะว่าเราไม่ได้ทำอย่างอื่นเราไม่ได้เริ่มแรก
ค่ะ
ถ้าเริ่มแรกทั้งตัดพันธุ์ทั้งซื้อท่อนพันธุ์ทั้งสารพัด
ค่ะ
ก็ถือว่า แต่ก็ต้องดูก่อนว่ามันจะได้ไหมตัวที่17
<chuckles> อ๋อค่ะ
นะครับ
ก็พูดถึงข้อดีของการปลูกอ้อยไว้ตอค่ะ มันดีต่อเรายังไงบ้างคะ
ครับครับ
ค่ะ
คือข้อดีของที่เราไว้ตอได้เยอะเท่าไหร่
ค่ะ
เรายิ่งได้กำไรเยอะ ครับเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนที่จะไถใหม่ปลูกใหม่นะครับหลังจากนั้นใช่ลดได้เยอะมากเลยนะครับ
อืม ใช่มันลดต้นทุน ค่ะ
คือลักษณะว่า ไว้ตอ แล้วก็เพียงแต่ว่ามาคาดมาบำรุง มันก็ต่อยอดไปได้เยอะแล้ว
ค่ะ
คือสมมุติว่าเรายกตัวอย่างง่ายๆคือถ้าเราลงทุนครั้งแรกนะครับแรกๆเลย
จะเยอะ
ตกประมาณครับ 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อไร่
ค่ะ
ถ้าเป็นอ้อยตอครับอยู่ไม่เกิน สูงสุดผมว่าไม่เกิน 3,000
เราไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง
เราไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่แล้วไปตัดพันธุ์ไปค่าสูหุ้ยต่างๆโอ้เยอะแยะถ้าเราปุ๊บหลังจากเราตัดตอเรา
ค่ะ
มาเขาเรียกว่ามาคาดมาพวนมา ซื้อปุ๋ยคอกหรือเขาเรียกว่าปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยมูลไก่นะครับปุ๋ยมูลไก่กระสอบหนึ่งก็ประมาณ 25-30 บาท แค่นั้น
อืม
ก็ไร่หนึ่งเราก็ใส่ประมาณสัก
ค่ะ
50-60 กระสอบต่อไร่
ค่ะ
ก็ไม่ถือว่าไม่แพงนักนะครับ
ค่ะ
ณปัจจุบันเราก็เน้นใช้แรงงานเราบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าไม่ไหวเราก็ต้องหาแรงงานส่วนอื่นมาช่วยมันจะเป็นลักษณะว่าผมบอกเลยว่าลดต้นทุนมากสำหรับที่เราไว้ตอได้เยอะ ยิ่งได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าตอของเราเนี่ยมันผลผลิตต่อไร่นี่แรกๆปุ๊บ ยิ่งได้เยอะกว่า
ค่ะ
ตอแรก
ค่ะ
คือณปัจจุบันในที่ผมเก็บเกี่ยวไปปี
ค่ะ
55/56มันก็ได้93 ตัน ก็อยู่ที่9 ไร่
ค่ะก็
ก็ถือว่าไร่1ต่อ10 ตันก็ถือว่าโอเคแล้ว คิดดูตอที่16นะครับ
อืม
ผมก็ถือว่า
ประสบความสำเร็จ <laughs> ประสบความ
สุดยอดแล้วครับถือว่าสุดยอดแล้วครับ นะครับรางวัลที่ทางเกษตรอำเภอส่งครับส่งให้นะครับที่มาสัมภาษณ์ที่มา พูดคุยแลกเปลี่ยนหรือทำเรื่องของการทำอ้อยนะครับส่งไปที่
ค่ะ
ระดับจังหวัด
ค่ะ
ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ของระดับจังหวัดแต่ที่มาประกวดอยู่ที่ งาน เกษตรของหนองแสงนี่ครับที่งานประเพณีอะไรหนองแสงนี่ครับที่ตรงนี้นะครับ
เอาผลค่ะเอาผลผลิตอ้อยเข้าไปประกวด
เอาผลผลิตอ้อยเข้าประกวดนะครับตอนนั้นที่ผมเอาอ้อยเข้าประกวดนะครับจะเป็นพันธุ์อู่ทอง12แล้วก็
ค่ะ
ขอนแก่น3 แต่เป็น
อืมค่ะ
ผลตอบรับก็ได้ชนะเลิศนะครับเป็นอู่ทอง12ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นขอนแก่น3เป็นพันธุ์ที่ อะไรล่ะเป็น ระดับที่3นะครับเป็นที่3นะครับที่ตรงนั้น
ค่ะ
เพราะว่าผมก็ส่งผมก็คาดการณ์ว่ามันน่าจะได้ แต่ก็ต้องผลตอบรับมาก็โอ้ได้จริงๆผมก็ภาคภูมิใจคือทางเกษตรอำเภอหนองแสงก็เกษตรตำบล ช่วยสนับสนุนช่วยส่งเสริมมาแนะนำแนะแนวในสิ่งที่ดีๆและปลูกสร้างในสิ่งที่ดีๆให้เราพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆผมก็เลยมี ทั้ง กำลังใจ ที่จะทำที่จะสานต่อที่จะเอาแนวความรู้ความทางวิชาการทาง เกษตรเพิ่มมาให้แล้วก็พัฒนาลูกผลผลิตก็ดีขึ้นเยอะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
ก็จะให้คุณพ่อพาไปดูนะคะ แปลงอ้อยที่ผลิตอ้อยได้ถึง 15-16 ตอค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ครับได้ครับ เชิญเลยครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราถ่ายไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
แปลงที่ผมทำได้อ้อยถึง15 ตอนะครับ อันนี้จะเป็นตอที่16นะครับที่เราเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ
ค่ะ
คือลักษณะว่า ขั้นตอนเราทำปุ๊บ เราเน้นนักเน้นหนาเราจะไม่ได้จุดใบนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ที่ผมออกไปปุ๊บผมจะเอาไปไว้ให้ปลากินบ้างแล้วก็เข้าที่ สวนยางบ้างนะครับ
ค่ะ
แปลงอ้อยที่ผมทำตอนนี้เราก็มาใช้เขาเรียกว่าคาดนะครับเพื่อเขาเรียกว่าตัดเกล็ดราก
ค่ะ
เพราะว่ารากมันแก่ พอรากแก่ปุ๊บเราตัดเกล็ดรากปุ๊บรากออกมาใหม่ยอดมันแทงยอดมันแทงการเจริญเติบโตก็จะเจริญเติบโตคือช่วงนี้เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือความชื้นมันไม่มีถ้ามีความชื้นปุ๊บผมต้องเน้นเอาหาปุ๋ยสูตรที่ว่านะครับ1688มาใส่ก่อนเขาเรียกว่ามาใส่เพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ให้อ้อยได้กินปุ๋ยแล้วก็ทำให้อ้อย แตก ยอดขึ้นแล้วก็แตกหน่อสร้างความเจริญเติบโตหลังจากช่วงประมาณสิงหากันยาเราถึงมาใส่ ตัวนั้นอีกคือสูตรที่21 4 21ที่ผมว่าไปนะครับ คือตอนนี้ ปุ๋ยคอกผมเน้นไหม ผมจะใช้แปลงนี้ผมจะใช้ เขาเรียกว่า ชานอ้อยหรือเขาเรียกว่าขี้เช็คอ้อย
ค่ะ
ที่ผมทำปุ๋ยหมักอยู่
อืม
ระยะปุ๋ยหมักกองปุ๋ยหมักอยู่ที่โน่นครับที่โน่นที่เป็นวัชพืชที่เกิดอยู่เขียวๆ
ค่ะ
ผมจะกรอกใส่สอบแล้วก็ใส่รถปุ๊บใช้แรงงานโรยนะครับโรย
ค่ะ
เพื่อที่ สร้างความอุดมสมบูรณ์ของดินแล้วก็ อ้อยเราก็จะนำไป กินสร้างความเจริญเติบโต นะครับมีขั้นตอนอย่างนี้ครับที่ผมทำ
ค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าพ่ออุทัยของเรานะคะ ประสบความสำเร็จในการผลิตอ้อยไว้ตอได้หลายๆรุ่นมาก ก็อยากให้พ่ออุทัยฝากถึงคนที่อยากจะมาทำอ้อยไว้ตอแบบนี้ค่ะ คุณพ่อมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมคะ
ครับคือระดับแรกครับ การที่เราจะเป็นเกษตรกรการที่เราจะปลูกอ้อยนะครับเราก็ต้องมีใจรักก่อนนะครับใจรักของสิ่งที่เราจะปลูกของตัวนั้นปุ๊บเราก็หมั่นดูแลรักษานะครับคือเรื่องหลักๆเลยที่สวนผมเนี่ยผมจะไม่ได้เน้นของเรื่องของสารเคมีนะครับ
ค่ะ
คือเราลักษณะว่าเรามีส่วนที่ดายหญ้าได้เราดายเรามีอุปกรณ์เราทำยังไงให้ วัชพืชมันน้อยที่สุดไม่ได้แย่งปุ๋ยไม่ได้แย่งอะไรกากจากอ้อยคือทำให้ แปลงอ้อยเราเนี่ยสะอาด น่าดูไม่มีวัชพืช การเจริญเติบโตมันจะมาเองนะครับ คือมันเลยครับ มันเข้าตรวจแปลง ดูแปลงว่ามันมีวัชพืชมารบกวนไหมมีหนอนและแมลงมาไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าปุ๊บปลูกเสร็จปุ๊บอ้าวพอเวลาถึงจะเก็บเกี่ยวเราถึงจะมาเอาผลผลิต ผลตอบแทนน้อยมาก ครับ
ค่ะ
คือผลผลิตของผมเนี่ยครับ ต่ำสุดอยู่ที่18ตันต่อไร่ นะครับ
อืม
ถ้าเป็นอ้อยตออยู่ที่ประมาณ10ถึง12ตันต่อไร่ นะครับที่ดินไม่อุดมสมบูรณ์หน่อยนะครับแปลงไหนที่ดินอุดมสมบูรณ์ปุ๊บก็15ตันขึ้น
ค่ะ
ได้แน่นอน
ค่ะและท่านผู้ชมท่านไหนนะคะสนใจจะติดต่อพ่ออุทัยสามารถติดต่อผ่านสำนักงานเกษตรอำเภอหนองแสงได้ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณพ่ออุทัยเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการผลิตอ้อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามเกษตรอุดรออนทัวร์ได้ในตอนต่อไป ดิฉันนางสาวกัญจนาพร ไชยวุฒิ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ สำนักงานเกษตรอำเภอหนองแสง สวัสดีค่ะ